สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้า สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า วันนี้จ้าจอยก็มีแนวทางหวยฮานอยจ้าสูตรแยกสามนอย วันที่สิบเดือนสาม สองห้าหกห้ามาให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมตามเคยจ้า สำหรับผลสรุปหวยฮานอยวันที่เก้าเดือนสามจ้าจอยขออธิบายนิดนึงเนาะจ้าพี่พี เอฟ ซี จ้าสำหรับ ฮานอยพิเศษกับฮานอย วี ไอ พี เนาะจ้าจอยบอกพี่พี เอฟ ซี อยู่เนาะจ้าว่าให้ จับคู่ร่วมกันได้เนาะจ้าเพราะว่าตัวเด่นตัวรูดตัวเดียวกันเนาะจ้าสามารถสลับใส่กันได้เนาะจ้าหน่วยพิเศษจ้าจอยให้เด่นสามสองรูด วี พี สามสองรูดเนาะจ้าผลสรุปจ้าหน่วยพิเศษบน เก้า สามหนึ่ง สามหนึ่งมาตรงๆสามหนึ่งเนาะจ้าแต่ว่ามาอยู่ข้างล่างเนาะจ้าสามหนึ่งจ้าจอยให้ พี พี เอฟ ซี ร่วมกันเนาะจ้าสามารถสลับจับคู่ใส่กันได้จ้าเด่นสามรูดสามมาจ้ามาตรงๆสามหนึ่งเนาะจ้า สองตัวล่าง แปดเจ็ดรูดไปเนาะจ้า ปกติจ้าเด่นหกห้ารูดจ้าผลสรุปจ้าบนหกหกสามหกสามจับคู่รูดไปเนาะจ้าเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้า เด่นหกรูดหกมาจ้าสายรูดสายวิ่งเข่าตรงๆจ้าหกสามจ้าน้อยปกติสองตัวล่างสี่เก้ารูดไปเนาะจ้าสี่เก้าจ้า วี ไอ พี เนาะจ้าบนศูนย์ศูนย์หก สองตัวล่างหนึ่งเก้ารูดไปเนาะจ้าขอแสดงความยินดีกับพี่พี เอฟ ซี ที่ตามแนวทางหวยฮานอยเนาะจ้าวันที่เก้าจ้าจอยเข้า หน่วยพิเศษเนาะจ้าสามหนึ่งเนาะจ้ามาตรงๆจ้าสามหนึ่งจ้าเด่นสามรูดสามมาเนาะจ้าซ้ายรูดซ้ายวิ่งเนาะจ้าเข่าสองน้อยเนาะจ้าน้อยปกติเนาะจ้าหกสามตรงๆเนาะจ้าเด่นหกรูดหกมาจ้า ฮานอยสูตรแยกสามนอยวันที่สิบเดือนสาม สองห้าหกห้าจ้าคำเตือนให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ พี พี เอฟ ซี จ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้าสำหรับหน่วยพิเศษจ้าเด่นสองหนึ่งรูดจ้าสองมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด ปกติจ้าเด่น สี่ สามรูดจ้า สี่มีสี่หนึ่ง สี่สาม สี่เจ็ด สี่แปด สามมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามเจ็ด สามเก้าจ้า สามเก้า วี ไอ พี เด่น ห้า สี่รูดจ้า วี ไอ พี กับปกติสี่ส้นอีกเนาะจ้า พี พี เอฟ ซี จ้า ห้ามีห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก สี่แปดจ้า ตัวเน้นจ้า สี่หนึ่ง ห้าเก้า สี่แปด สามเจ็ด สองสี่ หนึ่งแปด อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ พี พี เอฟ ซี จ้า บางครั้งกว่าจะเข้ามาก บางครั้งกว่าจะเข้าน้อยนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างจ้า จอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า สุดท้ายจ้าขอให้ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้า เข้าตัวใดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปบอกเล่าสู่จอยฟังได้เนาะจ้า จอยสิได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อไปจ้า สำหรับคลิปนี้จอยขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า